โดนแล้วนี่ น่าเป็นกระทะครับ นี่กระทะใหญ่ โอ้ยเกี่ยวท้องแล้วครับตัวใหญ่ นี่ อันนี้พอใส่ทุกอย่าง หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคนก่อน นี่นะ ทำง่ายๆครับ นี่ครับ ปลาที่ตกได้วันนี้ครับ นี่ใส่ไปเลย นี่ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ มีทุกไซส์ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลยปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ ใบบัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนี่ครับที่เดิมหมายเดิม เป็นคลองครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาอะไร โดนปลาอะไร มาอะไรแล้ว ข้างลายครับ อืม ปลาอะไร ข้างลายอีกแล้วครับ นี่อุ้ยปลาอะไร นี่ข้างลายครับ โอ้ยโดนแล้วเขาเร็ว กระทะใหญ่แน่เลย โอ้ยมุดมุดมุดนี่ มาแล้วครับตามหากระทะใหญ่ติดท้องด้วย เอาละ นี่ นี่ เห็นไหมมาอีกแล้วอันนี้อะไรกระทะ ลงมากินเลยครับ อีกหนึ่งตัว โดนแล้วนี่ น่าเป็นกระทะครับ นี่กระทะใหญ่ โอ้ยเกี่ยวท้องแล้วครับตัวใหญ่ นี่ งา
จะได้ไม่นี่มากต้องกลับมาข้างเดิม
โดนแล้ว โดนแล้วครับ นี่ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ อืมปลาอะไรเนี่ยดึงอย่างแรง ข้างลาย มาครับข้างลายอีกหนึ่งตัว โดน อุ้ยดิ้นดิ้นกระทะอีกแล้วใสสวย นี่ครับ โดนปลาอะไร อุ้ยนี่ตกมาก ปลาอะไรข้างลายเปล่า นี่ข้างลาย ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ปลากระทะไทยสวย สี่ห้าตัวครับพอได้กินครับ แล้วมีข้างลายตัวเล็ก แดดร้อนครับวันนี้อากาศร้อนมาก ครับเดี๋ยวไปดูครับผมจะไปทำเมนูอะไรที่บ้าน ไปครับ ครับนี่วันนี้มาทำปลาต้มเค็มครับปลากระทะหรือปลาขี้ตัง นี่ครับใบมะกรูดหอมแดงทุบตะไคร้ทุบใส่ไปในน้ำก่อนเลยครับยังไม่ต้องเอาไปตั้ง นี่ แล้วเราก็ปรุงเครื่องเลยครับ อันนี้สูตรแบบชาวเล นี่น้ำมะขามเปียก ใส่ไปเลย ครับนี่ รสดีหน่อยนึง นี่ครับเกลือ ต้มเค็มต้องใส่เกลือด้วย รสชาติต้องเค็ม หวานเปรี้ยวนิดๆน้ำปลาครับ น้ำตาลครับใส่ทั้งน้ำตาลทรายและก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย นะ น้ำตาลปี๊บ นี่ ตบท้ายด้วยผงนัวหน่อยครับ นี่ผงนัวหน่อยนึง ทั้งนี้พอใส่ทุกอย่าง หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคนก่อน นะ ทำง่ายๆครับ นี่ครับ ปลาที่ตกได้วันนี้ครับ นี่ใส่ไปเลย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ มีทุกไซส์ นะครับไม่ต้องน้ำเยอะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปตั้งไฟเคี่ยวให้มันเข้าเนื้อ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นตั้งไฟครับ ครับมาเราตั้งไฟกันนี่ผมใช้เตาถ่าน แล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวมาดูตอนเดือดครับ ครับนี่ เสร็จเรียบร้อย นี่ ต้มง่ายๆเลยครับ มากินข้าวกันครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหม หอมแดงสักหน่อย นี่ กินง่ายๆครับ ไปกินข้าวกัน ครับมาดูครับนี่กินข้าวกันครับ เอฟ ซี นี่ ต้มเค็มแบบชาวเล นะ เดี๋ยวชิมรสชาติครับ มันต้องออกเค็มแล้วก็หวานแล้วก็เปรี้ยว ใช่เลย กินง่ายครับ นี่น้ำราดเข้าไป หอมแดงหอมแดง ดูเนื้อปลานี่ เนี่ยปลาเนี่ยต้มตั้งนานแล้วครับผมต้มนานมากเลยไม่เปื่อย กินง่ายๆ โล่งเลย ชื่นใจครับทีนี้ หอมแดง ร้อนดี น้ำมันอร่อยนะ เนื้อปลาก็อร่อย ฟันขมงเลย อร่อยเฉย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ